เชื่อไหม ความทุกข์กลัวเรายิ้ม เพียงเรายิ้มน้อยๆ ความทุกข์ก็หนีไปแล้ว ลองยิ้มดูสิ คนที่ไม่เคยผิดพลาด ไม่มีโอกาสได้เรียนรู้ คนที่ไม่เคยต่อสู้ จะมีชีวิตอยู่อย่างอ่อนแอ ความจนยอมหลีกทางให้คนขยัน ความโง่ยอมหลีกทางให้คนใฝ่รู้ ความกลัวยอมหลีกทางให้คนกล้า คำสอนออกมาจากใจ คำเตือนออกมาจากใจ คำชมออกมาจากใจ คำเยินยอออกมาจากปาก ถนนคดยังใช้สัญจรได้ ไม้คดยังใช้ทำฟืนได้ คนคดใช้ทำอะไรไม่ได้เลยบนเวทีชีวิต การต่อสู้เป็นสิ่งจำเป็น ต้องต่อสู้จึงจะชนะ แต่บางครั้งอาจต้องยอมแพ้ ยอมแพ้ผู้อื่น เพื่อเอาชนะตนเอง เพราะการชนะตนเอง ประเสริฐกว่าการชนะผู้อื่น ทำตัวให้สบาย ทำใจให้สบาย ยังจะมีอะไรอีกที่ชีวิตต้องการ ความเด่นดังเป็นที่ปรารถนาของคน ความสงบก็เป็นที่ปรารถนาของคน แต่ทั้งสองอย่างนี้อยู่ด้วยกันไม่ได้ เราต้องเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยเกียรติยศ ร่ำรวยชื่อเสียง ร่ำรวยบริวาร ร่ำรวยญาติมิตร ไหนเลยจะสู้ร่ำรวยความดี เข้าใจลูกน้องนับว่ายาก เข้าใจเจ้านายยิ่งยากกว่า เข้าใจตนเองยิ่งยากที่สุด ไม่มีใครสุขตลอดกาล ไม่มีใครทุกข์ตลอดกาล สุขบ้าง ทุกข์บ้าง หมุนเวียนซ้ำซากอยู่อย่างนี้ เป็นธรรมดาของชีวิต เมื่อถูกนินทาว่าร้าย เราควรคิดว่า ดีเหมือนกัน จะได้ไม่หลงลืมตัว เมื่อข้าวของถูกทำลายสูญหายไป เราควรคิดว่าดีเหมือนกัน จะได้ไม่ต้องคอยดูแลให้เป็นภาระอีก เมื่อชีวิตล่วงเข้าสู่ความแก่ เราควรคิดว่าดีเหมือนกัน เพราะแสดงว่าเราอายุยืนขึ้น เมื่อถึงคราวต้องเจ็บป่วย เราควรคิดว่าดีเหมือนกัน เพราะความไข้มาเตือนไม่ให้เราประมาทในชีวิต แม้ว่าเรื่องร้ายๆอะไรจะเกิดขึ้นกับเรา พยายามมองให้เห็นประโยชน์อีกด้านหนึ่งเสมอ ชีวิตจะไม่เป็นทุกข์ ปัญหาครอบครัว ปัญหาการเงิน ปัญหาการงาน ปัญหาความรัก ปัญหาญาติมิตร ล้วนมีสาเหตุมาจากความโง่ โง่เพราะคิดว่าเราเป็นนั่นเป็นนี่จริงๆ ใครมีปัญญาเห็นว่าเราไม่ได้เป็นนั่นเป็นนี่จริงๆ แต่เป็นตามที่สมมุติกันเท่านั้น ปัญหาต่างๆย่อมไม่เกิด ชีวิต เหมือนของที่ยืมเขามาใช้ คือยืมมาจากธรรมชาติ ยืมมาแล้วต้องรู้จักใช้ให้เกิดประโยชน์ อย่าทำลาย หรือทำให้ของเขาเสียหาย และต้องช่วยพัฒนาให้ของเขาดียิ่งขึ้น เสร็จแล้วต้องคืนเจ้าของ คือคืนสู่ธรรมชาติ หมายถึงตาย พื้นผิวโลกขรุขระไม่เสมอกัน บางแห่งต่ำเป็นทะเล บางแห่งสูงเป็นภูเขา คนในโลกยิ่งไม่เสมอกัน บ้างหยาบกร้านไร้คุณธรรม บ้างดีมีศีลธรรม เป็นไปไม่ได้ที่ผิวโลกจะราบเรียบไปทุกแห่ง เป็นไปไม่ได้ที่ทุกแห่งจะมีแต่คนพาล และเป็นไปไม่ได้ที่ทุกแห่งจะมีแต่คนดี หวังให้ทุกแห่งมีแต่คนดี ก็เหมือนหวังให้ผิวโลกราบเรียบเสมอกันทุกแห่ง คนที่จะให้โทษเรามาก คือคนที่อยู่ต่อหน้าเรา คนที่จะให้คุณเรามาก คือคนที่อยู่ต่อหน้าเรา เราจึงต้องปฏิบัติต่อคนที่อยู่ต่อหน้าเราให้ดีที่สุด ยิ่งให้ความสุขแก่เขา เรายิ่งได้ความสุข คิดก่อนพูด อย่าพูดทุกอย่างที่คิด คิดก่อนทำ อย่าทำทุกอย่างที่คิด เสียงเคลื่อนที่เร็ว แสงเคลื่อนที่เร็วกว่า ใจเคลื่อนที่เร็วที่สุด เราเป็นเจ้าของใจ ต้องรู้จักระวังใจ รู้เท่าทันการเคลื่อนที่ของใจ รู้จักบังคับใจ ให้เคลื่อนที่ไปอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ตามที่เราปรารถนา เรียกว่าสมาธิ เราจะได้ประโยชน์ที่วิเศษสุด รถไฟเครื่องบินมักเสียเวลาบ่อยๆ ทำให้เราต้องรอคอย ด้วยความกระวนกระวาย การเสียเวลาแบบนี้เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะไม่อยู่ในอำนาจการควบคุมของเรา แต่สิ่งที่เราหลีกเลี่ยงได้ คือเราจะไม่เสียเวลาแม้สักนาทีเดียว ที่จะคิดเจ็บใจผูกโกรธอาฆาตพยาบาท ต่อคนที่ให้ร้ายเราเราเห็นความเปลี่ยนแปลง ของต้นน้ำลำธาร ของสภาพแวดล้อม ของชีวิตพืชชีวิต